สวัสดีครับช่างโด่งครับผมเดี๋ยวพามาดูงานภายในนะครับผมตอนนี้เราขัดสีโป๊ภายนอก <coughs> นี่นะครับขัดจะเสร็จแล้วนะครับจะเตรียมพ่นสีรองพื้นแล้วทีนี้นะครับคันนี้ลูกค้าจะเปลี่ยนสีภายในด้วยนะครับเปลี่ยนสีภายนอกภายในนั่นแหละนะครับในส่วนเนี้ยที่เราก็จะพ่นพื้นไปด้วยนะครับบางๆนะครับทีนี้การขัดกระดาษทรายเนี่ยนี่เลยนะครับเบอร์150เลย นะครับขัดข้างในเนี่ยขัดอย่างนี้เลย ขัดทำความสะอาดขัดปรับผิวขัดสร้างเส้นนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะพ่นสีรองพื้นไปด้วยบางๆนะครับเดี๋ยวพวกนี้ค่อยรื้อออกนะครับ นี่นะครับไล่ขัดไปในส่วนที่สีหลุดสีกระเทาะอะไรพวกนี้ก็ต้องขัดให้กลืนก่อนนะครับแล้วค่อยพ่นรองพื้นไปพร้อมกันกับข้างนอก เวลาทำงาน มามันจะได้ทำง่ายนะครับเวลาเราบล็อกพื้นไป เวลาเราลูบขัดกระดาษทรายหรือพ่นสีจริงเนี่ยมันก็จะยึดติดทนนานนะครับแล้วทำให้เราทำงานสะดวกสบายด้วยนะครับพวกนี้นะครับเดี๋ยวไล่ขัดให้หมดเลย นี่นะครับเบอร์150ก็ขัดแห้งนะครับ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเราใช้วิธีการขัดแห้ง ทั้งหมดเลยนะครับผมตั้งแต่ลอกสีมาจนขัดสีโป๊นะครับ จนจะได้พ่นสีรองพื้น นี่นะครับตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้ว นะครับภายในสำคัญมากนะครับภายในสำคัญมาก ยิ่งรถเก่าสีหมดสภาพอย่างนี้นะครับเราต้องเปิดหน้าออกเยอะๆเลยนะครับ150 180ก็ได้นะครับขัดแล้วก็พ่นพื้นได้เลยนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับช่างหนุ่มสวัสดีครับ